เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ในเกม Egg Return Home นะ ขอปรับเสียงหน่อยฮะ โอ้โห อะไร ก็ขอเข้าเกมเลยดีกว่า Egg Return Home นี่ของ demo นะของแท้ยังไม่ซื้ออะบอกเล่นของ demo ก่อนใบตัวนะครับเข้าเลย กันข้างเหนือมาแล้วครับมีใครถึงปักแจบตีป๊อกป๊อก รับจัดการอุ้ยวาร์ปฮะ อ้าว <coughs> นี่ผมเกิดการไทยฮะ เป็นอย่างนี้ได้ป่ะอ้าว ไม่ได้ด้วย ยากแล้วยากแล้วยากเดี๋ยวขอปรับเสียงก่อนนะฮะ เอ้ยนี่มันก็เงียบไป โอ้ยขอปรับเสียงมัน เห็นเขาบอกง่ายๆ โอ้ย mission complete แล้วหนึ่ง complete นะ อ้าว มันก็จะง่ายๆนะ อ้าวอย่าถอยอย่าถอย มันยากไหมล่ะ โอ้ยมันเบรกมาได้อ่ะ โอ้ย เราจะเบรกได้เนาะ โอ้ย mission complete อ่ะ นี่ ไอ อย่ากระตุกสิขอไว้อย่ากระตุกอ่ะ โอ้โหบางทีมันก็ตรงไปนะ มันยากอ่ะ โอ้ย โอ้ยสุดเก่าใจแม่ลึกๆอ่ะ เพิ่งเห็นหนามเนี่ย Complete อะไรเนี่ย อ้าว จะถึงอยู่แล้วเนี่ย มาหน่อยเนี่ยเอาบอกว่าถึงเนี่ย โอ้ย ขอโอ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง อะไรวะ โอ้ย โอ้ย เอา ขอผ่านใช่ไหม ขอผ่านสักทีนะ จะไปทำไมเนี่ย โอ้ยมันยากไปแล้ว โอ้ย โอ้ยจะถึงอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ยคอมพลีท โอ้ย อ้าว โอ้ยเอียงขวาสักนิดก็ได้มั้ง เอียงซ้ายเว้ยโอ้ยมีลิฟต์มีลิฟต์มีลิฟต์ มีลิฟต์ก็แบบ ผ่านเฉย น่ะเห็นไหมอ้าว อ้าว เพลงหายเลย เอ้ย รอด โอ้โหแล้วใครจะผ่านเนี่ย ผ่านไปแล้วครับ มีสองแล้ว อย่าดิมันนี่กัน โอ้ยเริ่มง่ายไปเริ่มง่ายแล้ว คนเราต้องมีความพยายามเข้าใจเห็นไหม โอ้ โหย้อนมาบนเลย ล่างทีนี้บนมาให้เลยอ๋อ ชั้นหนึ่งเลย บางทีมันก็ยากไปนะ สองชั้นแล้วสองชั้น สุดท้าย เฮ้ยดังโคแล้ว กับท้องมาอีกแล้ว เอาเว้ยเอาเว้ย นี่อ่ะ ต่อจุดนี้แหละนะ เอาเว้ย อ่ะ มันกระตุกไปไหมบางที โอ้ยจุด โอ้ย โอ้ย ไอ้ แม่ตกซะรัวเลย โอ้ยมันมาถึง ไอ้ เมื่อกี้โอกาสดีเลยเนี่ย เอ้ยจะเท่าไหร่สิเออทางนี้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 เออ โอ้ยอุ้ย มันมาถึง โอ้ยอย่าทักทอกมาบ่อยดิ เสียงที่แน่เสียงคีย์บอร์ดมามันเลย อ่ะ นี่ของ demo เนี่ยโอ้ถ้าเป็นของไทยนี่จะขนาดไหน ไอ้จะกระโดดได้อยู่เลยเดียว ขอเถอะ นะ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  จุดแรกผ่านแล้วจุดสองเนี่ยมันตายยากตายง่ายนะ เอ้ย ทีหลังจะไม่เล่นแล้วอย่างเงี้ย ใจเย็น ใจเย็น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 เย็นโอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจ ใจเย็นเอาไว้ โอ้ยผ่านเฉยเลย อ่ะ เดี๋ยวจับจังหวะก่อน อ๋อสงสัยกด ไอ้ขอลอกเดียว ลอกเดียว จะยากไปไหน ชั่วโมงเอาชั่วโมงเนี่ยจะผ่านไหมเอา นี่ รอเลยเว้ย เอาไว้ต้องผ่านนั่น โอ้ย โอ้ยจะยากไปถึงไหน ขอนะ ควบคุม นี่ควบคุมดิควบคุมแล้วอุ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย ขอจบคลิปแล้วกันนะถ้าใครเกมนี้จะไม่เล่นแหละ เดี๋ยวค่อยต่อผ่านนะถ้าใครชอบก็กดไลค์ถ้าใครชอบมากๆก็ subscribe ตาหนึ่งอ่ะ อีกขออีก3รอบ 2 1 โอ้ย